พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการบิ๊กไบค์ในประเทศไทย สิบ ปีที่แล้วนะครับหลายคนอาจไม่เชื่อว่าบิ๊กไบค์ในเมืองไทยนั้นขายได้เพียงแค่ปีละไม่กี่ร้อยคัน ปัจจุบันนี้นะครับผ่านพ้นมา สิบ ปีบิ๊กไบค์ในเมืองไทยของเรานั้นมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยอดขายรวมกันทุกยี่ห้อในขณะนี้สูงเกินกว่า สองหมื่น คันต่อปีครับ และมีการคาดหมายว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้ายอดขายบิ๊กไบค์ในเมืองไทยนั้นจะพุ่งทะลุเกินกว่า สามหมื่น คันต่อปีอย่างแน่นอน หลังจากที่ Honda ได้มีการวางจำหน่าย CBR ห้าร้อย อาร์ สอง สูบเรียง ห้าร้อย ซีซี และ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ สี่ สูบเรียง หกร้อยห้าสิบ ซีซี ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานี้ ได้สร้างกระแสความนิยมเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และส่งผลให้ Honda ก้าวขึ้นเป็นผู้นำอันดับที่หนึ่งในรถบิ๊กไบค์ได้อย่างเด็ดขาด ทิ้งห่างค่ายอื่นไปอย่างเหนือชั้น และวันนี้เราจะมาดูการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบชิงแชมป์ในรายการ เอ พี Honda Racing Championship สองพันสิบเจ็ด สนามที่หนึ่ง โดยเราจะมาเจาะในรุ่นของ CBR ห้าร้อย อาร์ Superstar และ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ Superstar ณ สนาม Thailand Circuit นครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา สำหรับการแข่งขันรุ่น CBR ห้าร้อย อาร์ Superstar ในวันนั้นนะครับ ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นี่คือภาพของการแข่งขันที่ทุกคนกำลังจับตามองอย่างมากครับว่ารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตบิ๊กไบค์ ห้าร้อย ซีซี ของ Honda นั้นมีความเร็วความแรงแค่ไหน หมายเลขตองหนึ่งณัฐนันท์ศรีไหมจากทีม Honda Big Wing เชียงใหม่ qualify มาที่หนึ่งครับ อันดับสองเป็นของพิษณุนิราชจากเกลิกไกล Racing Team โคราช และหมายเลขเก้าคันนี้กฤษดาพรหมนิกรจาก Big Wing พระรามสาม Racing Team ครับ รถแข่งในรุ่นนี้ทั้งหมด สิบสี่ คันนะครับกำลังจับจ้องไปที่สัญญาณไฟแดง ดับลงเมื่อไหร่การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นทันที นี่คือการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์รุ่น ห้าร้อย ซีซี CBR ห้าร้อย อาร์ Superstar ครับ ออกสตาร์ทไปแล้วครับ หมายเลขตองหนึ่งนะครับณัฐนันท์นั้นขึ้นนำมาที่หนึ่ง ตามมาด้วยหมายเลขสี่สิบเก้า ก็คือชุมพลบุญยทิติพันธ์ กฤษดาพรหมนิกร และพิษณุนิราช ทั้งสี่คันนี้แหละครับคือตัวเกรงของรุ่นนี้อย่างแน่นอน โดยทั้งสี่คันนี้ทำเวลา qualify ที่หนึ่งถึงสี่ครับ โดยเวลา qualify ของณัฐนันท์นั้นต้องถือว่านะครับทำเวลาแตกต่างจากคนอื่นอย่างมากมายทีเดียว หนึ่งนาที สามสิบสี่จุดห้าศูนย์สอง วินาทีครับ ขณะที่อันดับที่สองนั้นก็คือพิษณุนิราชคันนี้นะครับหมายเลขยี่สิบเก้า นั้นทำเวลา qualify มาห่างจากอันดับที่หนึ่งประมาณเกือบๆสองวินาที ต้องอย่าลืมครับว่าแต่ละคนแต่ละคันนั้นมาจากทั่วประเทศไทย โดยณัฐนันท์นั้นมาจากบิ๊กวิงที่เชียงใหม่ พิษณุอันดับที่สองนั้นมาจากเกริกไกลโคราช บิ๊กวิงพระรามสามส่งถึงห้าคันด้วยกัน ขณะที่พรนุภาพทีมก็มา บ้านดอนปิยะเรซซิ่งทีมก็มี โลเฮงหมงจากเมืองกาญก็มาแข่งขันด้วยนะครับ บิ๊กวิงกรุงเทพก็มาอีกหนึ่งทีม รวมถึงบิ๊กวิงนครสวรรค์ก็มานะครับ อ้าวคันนี้แหกโค้งไปแล้วครับ โอ้โห น่าเสียดายอย่างมากกับการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์รุ่น CBR ห้าร้อย อาร์ Superstar ในวันนั้น หมายเลข เก้าสิบเก้า ประวิทย์ สิริกุลดำรงสุขนั้นถูกน็อกรอบครับตกใจเลยหลุดโค้งออกไปขณะที่หมายเลขตองหนึ่งณัฐนันท์ศรีไหมแม้ว่าทำเวลา qualify ห่างจากพิษณุนิราชถึงเกือบสองวินาทีแต่ขณะนี้ทั้งคู่กำลังไล่ขับเคี่ยวกันอย่างตื่นเต้นสูสีทีเดียวครับจะเห็นว่าพิษณุนิราชนั้นนะครับไล่หลังห่างเพียงแค่ประมาณสิบช่วงตัวเท่านั้นเองแต่ก็ไม่ทันครับครบสิบรอบณัฐนันท์ศรีไหมคว้าแชมป์ไปครองได้อย่างตื่นเต้นด้วยเวลาแตกต่างจากพิษณุนิราชเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีเท่านั้นเองสรุปผลการแข่งขันรุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ Superstar สนามที่หนึ่งในวันนั้นนะครับอันดับที่ห้าเป็นของอิสระชวะเขมากรบิ๊กวิงพระรามสามอันดับสี่เป็นของกฤษดาพรหมนิกรหมายเลขเก้าบิ๊กวิงพระรามสามเช่นกัน ทำเวลาทิ้งห่างอันดับที่ห้าถึงครึ่งนาทีทีเดียวครับอันดับที่สามเป็นของ หมายเลขสี่สิบเก้าก็คือชุมพลบุญยทิติพันธ์บิ๊กวิงพระรามสามอีกคนหนึ่งต้องบอกเลยครับว่าบิ๊กวิงพระรามสามนั้นสนามนี้คว้าชัยไปครองมากมายกว่าใครเพื่อน อันดับสองหมายเลขยี่สิบเก้าพิษณุนิราชจากทีมเกลือไกลเรซซิ่งทีมโคราชหรือนครราชสีมาครับส่วนแชมป์สนามแรกนี้ตกเป็นของหมายเลขตองหนึ่งณัฐนันท์ศรีไหมทีมบิ๊กวิงเชียงใหม่ทำเวลารวมทั้งสิ้น สิบหกนาที ยี่สิบห้าจุดศูนย์สองสอง วินาทีเฉือนอันดับที่สองไปเพียงเวลาแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีเท่านั้น รับถ้วยรางวัลใหญ่กว่าใครเพื่อนในสนามนี้ครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของทีมแชมป์นะครับหมายเลขตองหนึ่งณัฐนันท์ศรีไหมบิ๊กวิงเชียงใหม่ อันดับที่สองครับพิษณุนิราชจากเกลือไกลเรซซิ่งทีมแต่ภายหลังมีการปรับแพ้ฟาวไปอย่างน่าเสียดายครับอันดับสามหมายเลขสี่สิบเก้าก็คือชุมพลบุญยทิติพันธ์บิ๊กวิงพระรามสามปรับเลื่อนมาเป็นอันดับที่สองส่วนอันดับที่สี่ก็คือกฤษดาพรหมนิกรนั้นปรับขึ้นเป็นที่สามครับ มาดูกันต่อครับกับการแข่งขัน เอ พี Honda Racing Championship สองพันสิบเจ็ด สนามที่หนึ่งรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ Superstar รถแข่งทั้งหมด ยี่สิบสอง คัน ต้องบอกเลยครับว่าคึกคักเป็นอย่างยิ่งรุ่นนี้ซึ่งมีทั้ง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ โฉมเก่าและโฉมใหม่ลงแข่งขันพร้อมๆกัน กำลังจะออกสตาร์ทครับเอ้ามีการ jump start อย่างชัดเจนครับหมายเลขสิบสามปิยพงษ์จันเชื้อออกสตาร์ทมาก่อนใครเพื่อนนะครับต้องบอกว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง และที่ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมก็คือมนตรีอินทเลืองสอนนะครับหมายเลขสามสิบสี่พุ่งขึ้นอันดับที่หนึ่งได้อย่างสวยงามทุกคันผ่านไปได้ดีครับ Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด หกร้อยห้าสิบ ซีซี เครื่องยนต์สี่สูบเรียงนะครับที่หลายคนกำลังชื่นชอบเป็นอย่างมาก ซุ้มเสียงเร้าใจนะครับกระหึ่มทั้งสนามทีเดียวในวันนั้นแต่ว่าคันนี้ครับหมายเลขเจ็ดประวิทย์คำแดงสดนั้นออกสตาร์ทอันดับที่สิบหกนั้นโอ้โหนะครับเหลือเชื่อทีเดียว พุ่งเก็บขึ้นมาทีละคันจนขณะนี้ขึ้นมาที่หนึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อครับว่าจะเป็นไปได้จะบอกว่ารถแรงกว่าใครเพื่อนก็คงกระไรกระไรอยู่นะครับต้องบอกเลยครับว่าฝีมือนั้นเหนือชั้นจริงๆ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ทุกคันนั้นฝีมือหรือว่าความแรงของรถนั้นมีส่วนอย่างมากกับการแข่งขันหลายอย่างประกอบเข้าด้วยกันครับทีมงานก็มีผลอย่างมากเพราะว่ารถแข่งนั้นต้องมีการปรับเซตให้ลงตัวยิ่งขี่ยิ่งร้อนแรงทีเดียวกับหมายเลขเจ็ดประวิทย์คำแดงสดส่วนคันนี้หมายเลขหกสิบเก้าก็คือสรันพัฒน์พิทักษ์อังกูลนะครับจากทีมบิ๊กวิงนครสวรรค์และสนามนี้นะครับมีนักร้องชื่อดังในอดีตก็คือจอห์นนี่อันวาหมายเลขสิบสองคันนี้เลยครับที่กำลังไล่ล่าอันดับที่ห้าอันดับที่สี่ ทำเวลา qualify มาที่เก้านะครับแต่ขณะนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่สี่ได้อย่างงดงามต้องบอกเลยครับว่าฝีมือจริงๆส่วนคันนี้ประวิทย์คำแดงสดนะครับทิ้งห่างมนตรีอินทเรืองสอนไปได้อย่างงดงามถึงเก้าวินาที นับเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการคว้าแชมป์ในสนามนี้ได้อย่างงดงามครับ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าการแข่งขันรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ในปีนี้คึกคักอย่างน่าดูชมทีเดียวกับรถแข่งที่มากมายถึง ยี่สิบสอง คันเต็มกิจสตาร์ททีเดียวครับ อันดับที่ ห้า เป็นของอิสระชวะเขมากรบิ๊กวิงพระรามสามนะครับมอบรางวัลโดยผู้บริหารของ ดี ไอ ดี อันดับ สี่ หมายเลข ห้าสิบสอง จอห์นนี่อันวาจากพรนุภาพทีมหัวหินนะครับต้องบอกเลยครับว่ามาพร้อมกับเสียงเชียร์กรี๊ดลั่นสนามทีเดียวครับ อันดับ สาม เป็นของสรันพัฒน์พิทักษ์อังกูลบิ๊กวิงนครสวรรค์ ทำเวลาไล่หลังอันดับที่สองประมาณ สี่ วินาที อันดับที่สองครับเป็นของมนตรีอินทเรืองสอนจากทีมบิ๊กวิงนครสวรรค์เช่นกัน qualify มาที่หนึ่งนะครับแต่พลาดท่าให้กับหมายเลขเจ็ดก็คือประวิทย์คำแดงสดแชมป์สนามนี้นี่เอง นี่คือชมหน้าของแชมป์ที่ทำเวลาได้อย่างยอดเยี่ยมจากอันดับที่สิบหกในการ qualify พุ่งมาที่หนึ่งได้อย่างไม่มีใครคาดคิดครับ นับเป็นผลงานยอดเยี่ยมของทีมปิยะบิ๊กไบค์ในปีนี้นะครับกับการเปิดสนามได้อย่างงดงาม ขณะนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นั้นเป็นบิ๊กไบค์ขนาดกลางที่มียอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่งของเมืองไทย ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะครับและนี่ก็คือโฉมหน้าของแชมป์ประวิทย์คำแดงสดหมายเลขเจ็ดส่วนคนนี้เลยครับที่เรียกเสียงกรี๊ดได้อย่างมากมายก็คือจอห์นนี่อันวาอันดับที่สี่เนี่ยครับโอ้โหลีลาเขาเหลือเกินทีเดียวครับปิดท้ายกันด้วยภาพของกองเชียร์จากทีมบิ๊กวิงหัวหินและในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ